ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันค่ะ รอบที่ สาม <laughs> สำหรับกล่องนี้นะคะ รอบที่ สาม สำหรับการอัดคลิปกล่องนี้มาดูกันว่ารอบนี้จะรอดไหมนะคะ <laughs> ก็กล่องนี้มีการ Unbox ไปเรียบร้อยแล้วหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ปรากฏว่ามันมีข้อมูลหรือว่าอะไรที่มันค่อนข้างผิดผิดผิดพลาดนะคะ แล้วก็พอมารอบที่สองสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไมค์ไม่ติดค่ะ <laughs> ทั้งๆที่เสียบแล้วเรียบร้อยนะคะ ไมค์เช็คเรียบร้อยไม่ติดค่ะนะคะ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือไม่ให้อัดแล้วนะคะ ถ้าอีกรอบหนึ่งก็คือยกเลิกนะคะ ไม่อัดแล้วนะคะ รอบนี้รอบที่สามแล้วนะคะ กับ Card of the Day กับชุด Demon นะคะเอ่อจริงๆก็ต้องบอกว่าบางคนอาจจะได้เห็นคลิปที่เป็นแบบเอ่อ Angel ไปแล้วนะคะ ชุดนี้มาตามกันที่ Demon หรือว่าถ้าใครยังไม่เห็น Demon นะคะ ก็เดี๋ยวไปตามดูกับ Angel ได้นะคะ ก็มีสองชุดเลยนะคะ ชุดนี้เนี่ยเสียงอาจจะเบาไปนิดนึงนะคะ ต้องบอกกันก่อนนะ แล้วก็พยายามฟังนิดนึงแล้วกันนะคะ ชุดนี้เป็นความเป็นอะไรที่แบบแอบถูกใจชุดนี้นะคะ กับถึงเขาจะเป็นปีศาจก็เหอะ แต่ก็แอบตอนแรกแอบรู้สึกเหมือนกันว่า เอ๊ะ ฉันรับปีศาจเข้ามาแล้ว <laughs> ไม่ใช่ ฉันเอาชุดที่เป็นปีศาจมาแบบให้คำแนะนำอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แอบรู้สึกเหมือนกันตอนแรกตกใจตอนเห็นครั้งแรกอะสะดุดมากแล้วอยากได้มากเลยนะ แต่ว่าก็แอบรู้สึกว่าแบบเฮ้ย ทำไมเขาถึงแบบเอาชุดนี้เข้ามาใส่ แล้วมันเป็น Card of the Day ได้ยังไง มันเอามาให้คำแนะนำกับผู้คนได้ยังไงอะไรเงี้ยนะคะ ก็แอบรู้สึกเหมือนกันนะ แต่ว่าชื่อของเขาเนาะ Travis นะคะ ก็แอบรู้สึกว่า เอ้ย โอเค เขาน่าจะมีมุมมองอะไรมันแบบแตกต่างหรือฉีกแนวออกไปอะไรเงี้ยนะคะ เอ่อ คุณ Travis คือผู้แต่งเนาะ ผู้แต่งชุดนี้นะคะ Travis McHenry คือมีความแบบ เราแอบรู้สึกว่าเขาเขาศึกษาในเรื่องราวเหล่านี้เนาะ ในเรื่องราวที่มันแบบลึกลับเรื่องราวอะไรต่างๆพวกเนี้ย แล้วก็เอ่อเก็บข้อมูลมาเยอะ ทำวิจัย ทำ research ทำอะไรพวกอย่างเงี้ยมาค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คิดว่าน่าจะมีมุมมองหรือว่าน่าจะมีความรู้ข้อมูลอะไรที่ทำให้เราได้เข้าใจอะไรได้มากขึ้นนะคะ แต่ว่าปรากฏว่า <laughs> เอาจริงๆแล้วพอรับชุดนี้มานะคะ ชุดนี้สิ่งที่ได้ก็คือว่าเขาไม่ได้มีคู่มือแต่อย่างใด ซึ่งก็ควรจะรู้ตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่าว่าว่าการ์ดที่เป็นข้อความอ่ะมันก็จะประมาณนี้ แล้วมันก็จะไม่ได้มีคู่มือ guidebook อะไรที่แนบเข้ามาให้ด้วยนะคะ ดังนั้นชุดนี้นะคะ ก็แน่นอนค่ะ ไม่มีค่ะ แล้วก็ไพ่มีประมาณ สี่สิบ ใบเท่านั้นเองนะคะ สี่สิบ ใบกับ Infernal Spirits นะคะ ที่จะเข้ามาช่วยในเรื่องราวของ เอ่อ อันนี้เขาบอกว่าช่วย King Solomon นะ ในการที่จะแบบสร้าง ยุค ยุคหนึ่งอะเนี่ย เรา เราว่าสร้างเหมือนสร้างเมืองสร้างอะไรอย่างเงี้ยในยุคหนึ่งเลยนะคะ ที่ ยุคยุคกรีกไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> มาจากไหนวะกรีก <laughs> ยุคยุคโบราณเออยุคโบราณนะ ancient นะคะแล้วก็เอ่อ Demon เนี่ยจะช่วยคุณให้เอ่อ overcome กับตัว weakness ไปได้นั่นเองนะอ๋อโอเคอ่ะทีนี้เนี่ยพออ่านแบบนี้แล้วเนี่ยถ้าใครที่แบบว่าภาษาอังกฤษคล่องๆเลยนะคะก็น่าจะ get ละว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยคือเขาก็อาจจะไม่ได้มาแบบในมุมของความเป็น dark side หรืออะไรอย่างงี้แต่ว่ามาช่วยในเรื่องของการที่ทำให้คุณเนี่ยบางทีบางครั้งในจิตใจเราอาจจะมีในเรื่องราวของความอ่อนแอมีความ weakness อะไรต่างๆพวกนี้เนาะมันจะช่วยทำให้คำแนะนำของเขาเนี่ยมันอาจจะช่วยทำให้เราผ่านจุดเหล่านั้นไปได้นั่นเองนะคะมาดูกันในมุมนี้ดีกว่าว่าเฮ้ยเขามีคำแนะนำอะไรให้บ้างนะคะวิธีการใช้ของไพ่ชุดนี้นะคะเปิดกล่องมาก่อนนะคะแน่นอนค่ะข้างตรงนี้ก็จะมีข้อมูลให้อ่านกันได้นะคะก็วิธีการใช้ไพ่เฮ้ยใช้ไพ่ <laughs> มาจากไหนนี่วันนี้อ่ารู้สึกว่า สองสามรอบแล้วนะคะสี่รอบห้ารอบแล้วรู้สึกว่า ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะคะสำหรับวันนี้ <laughs> ในการอัดคลิปนะคะ โอเค ขอตั้งสติเล็กน้อยนะคะว่าวิธีการใช้ไพ่ชุดนี้นะคะสำหรับเราส่วนของเราเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็น Card of the Day ดังนั้นเราก็จะใช้ใช้ไพ่เป็นรายวันนั่นเองนะคะ เราไม่ควรจะรีบพูดเกินไปใช่ไหมการรีบทำอะไรมากๆเกินไปมันก็จะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะคะ อ่ะเอา Demon วางไว้ตรงนี้นะคะ Demon นะคะมาวิธีการทำก็คือสับไพ่แบบนี้ได้เลยนะคะ Card of the Day มาขอดูกันว่าวันนี้ เขามีอะไรอยากจะบอกคนที่เข้ามาชมคลิป วันนี้บ้างนะ ช่วยเราแปลไปด้วยนะ <laughs> ไม่ถนัดแปลสักเท่าไหร่ มีอะไรที่อยากจะมาแนะนำคนที่เข้ามาชมคลิปของเราในครั้งนี้บ้างนะคะ ชุบ ชะดึม Fornius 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 เขาพูดถึงเรื่องราวของการ respect และ admira- admiration นะคะ จาก others comes easily with success is the goal you're pursuing true truly worthwhile worthwhile เอ่อ ทำไมเราแอบรู้สึกเหมือนว่า ความคาดหวังการชื่นชมเออการอ่า respect จากคนอื่นๆเนาะ มันเข้ามาได้โดยง่าย พร้อมกับความสำเร็จ แอบรู้สึกเหมือนว่าเป้าหมายชีวิต เอ่อที่ทำให้ตัวคุณมีคุณค่ามันอยู่ตรงไหนเออ เราแอบรู้สึกแบบนั้นนะในการตั้งคำถามของเขาในการที่แบบไพ่ใบนี้ขึ้นมาเหมือนกับว่าเขาพูดถึงเรื่องราวของการที่คุณอาจจะต้องดูจริงๆว่าเป้าหมายในชีวิตของคุณหรือว่าเป้าหมายของคุณจริงๆที่แท้จริงแล้วอะคุณเอ่อ คุณต้องการการยอมรับหรือการชื่นชมหรือการให้เกียรติจากคนอื่นๆ จริง ๆ หรือเปล่าอะ เออ มันอาจจะไม่ได้หมายถึงการที่ เอ่อ คือมัน ไอ้ ไอ้การชื่นชมหรือการยอมรับของคนอื่นมันมาได้อยู่แล้วอะ มันมาได้ง่าย ๆ อยู่แล้วเนาะ เออ ถ้าคุณแบบมีเรื่องราวของความสำเร็จ หรือคุณเป็นคนที่แบบ อะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับเป็นเปลือก มันเป็นแบบเหมือนเปลือกเนาะ เออ ดังนั้นเขาก็เลยอยากจะให้คุณน่ะ อย่าไปหลงอะไรกับแบบนี้จนมากเกินไป จนแบบลืมตัวตน ลืมความเป็นคุณจริง ๆ ว่าความสุขที่แท้จริงมัน มันคือจากข้างนอก หรือจริง ๆ แล้วมันอยู่ภายในตัวตนของ ตัว ภายในตัวคุณ เออ มันเป็นมองในมุมนั้น อันนี้คือความเห็นส่วนตัวที่เราอ่านการ์ดใบนี้นะคะ เออ เหมือนว่าอย่างนั้น ว่าเขาอยากจะให้คุณน่ะทบทวนดีๆ กลับมาอยู่ข้างในตัวเอง กลับมามองหรือพิจารณาภายในของตัวเองว่า จริง ๆ แล้วอะ ฉันอยากได้การยอมรับจากคนอื่น จริง ๆ เหรอ แล้วนั่นคือจุดสูงสุดที่ฉันอยากจะได้จริง ๆ เหรอ ในการที่จะต้องไปพึ่งคนอื่นอยู่ตลอดเวลา แล้วถ้าวันหนึ่งเขาเกิด เอ่อ ฉันเกิดไม่ได้เป็นคนสำคัญแล้ว ฉันเกิดไม่ได้แบบ success แล้ว ฉันแบบอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ชื่นชมคุณแล้ว คุณจะอยู่ได้ไหม คุณจะต้องหวังพึ่งคนเหล่านั้นรอบข้างคุณไปอีกแค่ไหนยังไง เออ เขาอยากให้คุณกลับมาพิจารณาทบทวนสิ่งเหล่านี้ดูนะคะ อืม โอ้ย ปรากฏว่าแปลใช่หรือเปล่า <laughs> ก็แอบรู้สึกแบบนั้นว่า ว่าเขามาสื่อแบบอย่างนั้นนะคะ อ่า อีกสักหนึ่งใบได้ไหม Cameo นะคะ Be mindful of arguments and dispute. It can feel good to win, but not at the cost of relationship. อืม ลอง ลองดูในเรื่องของพวกความขัดแย้งต่างๆที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงนะคะ มัน it can feel good to win แต่ว่ามันอาจจะแบบ อืม โอเค อารมณ์คล้ายๆไพ่ห้าดาบเลย <laughs> ห้าดาบใช่ไหม หรือห้าไม้ <laughs> อะ อารมณ์เหมือนประมาณว่า เฮ้ย จริงๆแล้วอ่ะ การแบบเวลาที่เราจะต้องโต้แย้งโต้เถียงอะไรกับ มันอาจจะเป็นเรื่องงาน เรื่องการทำงานกลุ่ม หรือเรื่องของการทำงานเป็นทีม หรืออะไรต่างๆพวกนี้เนาะ บางทีเนี่ย การมีความขัดแย้ง มีการไฟท์ มีการต่อ ต่อ เอ่อ โต้แย้งกันนะคะ ไอ้สิ่งเหล่านี้ หรือว่ามีการไฟท์กันก็ตามเนาะ ใช้คำนี้ ไฟท์กันนะ ก็ตามเนี่ย จริงๆแล้วมันรู้สึกดีจริงๆไหม สมมุติคุณได้ชัยชนะมาก็จริง หรือแม้กระทั่ง อ่า โอเค เรื่อง เอ่อ ยกตัวอย่างอย่างคู่รักอย่างงี้ก็ได้นะ ถ้าสมมุติว่าคุณแบบทะเลาะกันกับแฟนอย่างเงี้ย แล้วคุณพยายามที่จะต้องชนะ เอาชนะให้ได้เลยอะ เออ จนท้ายที่สุดพอชนะมาแล้วอะ สิ่งที่คุณได้มามันคุ้มกันแล้วไหม เอ่อ ที่จะได้ชัยชนะเหล่านั้นมา แต่ทำให้อีกฝ่ายนึงอะ ซึ่งเป็นคนที่คุณรักคุณปรารถนาดีด้วยอะ เขาแบบบาดเจ็บ เขาเสียหาย เขาล้มตาย <chuckles> เออ มันคุ้มแล้วไหม มัน มัน มันเป็นชัยชนะที่น่าภาคภูมิใจจริง ๆ หรือเปล่านะคะ ไพ่ก็ออกมาเตือน ออกมาบอกแบบนี้นะคะว่า เฮ้ย เว เวลาที่แบบจะต้องโต้แย้ง หรือว่าแสดงความคิดเห็น โต้เถียง หรือ ทะเลาะกัน อะไรก็ตาม อย่างเงี้ยนะคะ เขาก็อยากจะให้มองในมุมนี้ด้วยว่า เฮ้ย จริง ๆ แล้วเรากำลังทะเลาะกันไปเพื่ออะไร เป้าหมายมันคืออะไร เป้าหมายคือทำให้มันดีขึ้น ใช่ไหม หรือเป้าหมายคือต้องการให้อีกฝ่ายหนึ่งตายไปเลย เออ มันอาจจะต้องมาทบทวนนิดหนึ่ง แล้วพอคุณ คุณตั้งเป้าได้แล้วจริง ๆ ว่า เฮ้ย จริง ๆ แล้วเราอาจจะต้องการคุยกันโต้แย้งกันเนี่ย หรือถกเถียงกันเนี่ยนะ มันอาจจะต้องเป็นเพื่อการทำให้งานมันเดินไปได้ ทำให้ทีมมันสำเร็จ ทำให้ เอ่อ บริษัทมัน success หรือว่าทำให้ครอบครัวมันอยู่อย่างมีความสุขอะค่ะ เออ ถ้าพอได้เป้าหมายตรงนี้แล้วอะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อจาก ต่อจากนั้นน่ะ มันจะทำให้คุณเริ่ม เริ่ม อืม ปรับ คือมันจะปรับโดยอัตโนมัติเนาะ วิธีการหรืออะไรต่างๆที่คุณจะเอามาใส่กันน่ะ เอามา ต้องเรียกว่าอะไรอย่างนั้นเนาะ เอามาใส่กัน มันจะกลายเป็นใน เป็นในเชิงที่มันสร้างสรรค์มากกว่าที่จะเป็นเชิงทำลายนะคะ เออ อันนี้ไพ่ก็ออกมาบอกแบบนี้นั่นเองนะคะ โอ้โฮ ลึกซึ้ง <chuckles> โอเค เพื่อนๆบอกว่าอยากดูหน้าไพ่แล้ว อ่า จริงๆหน้าไพ่ก็คือประมาณนี้นะคะ ก็คือเรียกว่าเขาก็จะมีชื่อของตัว Demon Demon เนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวภาพของเขานะคะ ซึ่งภาพอันเนี้ยเราเห็นจริงๆมันจะมีอยู่ในอินเทอร์เน็ตก็มีนะคะ ที่เขาวาดไว้ ที่ ที่เขาเอามาลงในอินเทอร์เน็ตอะนะคะ เอ่อ แต่ไม่รู้ใครวาด <chuckles> ไม่รู้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวภาพเนี่ย เอ่อ เอ่อ ตัวข้อความนะคะ ตัวข้อความที่เมื่อกี้เราอ่านไปให้แล้วนะคะ ก็อ่านแล้วก็ตีความค่ะ ว่ามันสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับเรายังไงได้บ้างนะคะ แล้วมันมีประโยชน์ยังไงบ้าง แล้ว ซึ่งเราแอบรู้สึกว่าชุดนี้มีประโยชน์ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ในการที่ทำให้เราเอาไปใช้หรือว่าสะกิดเตือนอะไรเราได้นะคะ เรามองเป็น Card of the Day ที่ ที่ เอ่อ ให้ข้อคิด ให้คำการสะกิดเตือนใจเราในแต่ละวันนั่นเองนะคะ เอ่อ ไม่ให้หลง ไม่ให้แบบลืมอะไรไปนั่นเองนะคะ อ๋อ ปีศาจก็มีอันนี้เหมือนกันนะเนี่ย อืม โอเคค่ะ หน้าไพ่นิดนึงแล้วกันเนาะ เผื่อว่าใครอยากจะชมหน้าไพ่เต็มๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมีปีศาจทั้งหมด สี่สิบ ตัว สี่สิบ ตนใช่ไหม ปีศาจก็เรียกเป็นตนใช่ไหมคะ นะคะ ปีศาจ ปีศาจ สี่สิบ ตนนะคะ ตามนี้เลย กลับหัว กลับหัว เนี่ย Phoenix อะ Phoenix เหมือนนกฟีนิกซ์ไหม เป็นช่องสองของนกฟีนิกซ์ ไม่ใช่ เป็น Phoenix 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 นะคะ This is the moment of rebirth นะ มันเป็นช่วงเวลาของการ rebirth อืม อย่า born be bound be born be born เนาะ by the your past อืม โอ้โห ฝากบอกใครหรือเปล่านะคะ อ่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังจะเกิดใหม่แล้วจ้า แน่ อย่ามัวแต่ไปจมจ่อมจมอยู่กับอดีตนะคะ Find yourself in the future นะคะ ค้นหาตัวตนของคุณ ค้นหาตัวคุณในอนาคต อ้อ เรารู้สึกว่าแบบข้อความเขาอะแอบลึกซึ้ง <laughs> แอบลึกซึ้ง เอ๊ะ หรือฉันจะสื่อความกับปีศาจได้ <laughs> นะคะ ก็ถ้าใครชอบชุดนี้นะ เดี๋ยวเราทิ้ง ตัวลิงก์ไว้ให้นะคะ เผื่อจะได้ไปเข้าไปสั่งซื้อกันได้นั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตามไว้ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของใครเบื่อ ขี้เกียจฟัง <laughs> skip ข้ามก็ได้นะคะ ไม่ใช่ <laughs> skip ข้ามหมายถึง เออ อาจจะแบบว่า เออ งั้นฉันก็ขอเป็นแบบว่า เออ ให้มันเร็วๆขึ้น เร่ง speed อะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนเบื่อไง บางคนขี้เกียจฟัง บางคนไม่ชอบการฟัง <laughs> ก็ข้ามไปค่ะ ชิร้าย เมื่อกี้เราหาไม่เจอแล้วว่าตัวเมื่อกี้นะคะ ที่เขาฝากบอกเพื่อนๆที่เข้ามาชมกันนะคะ นะคะ ว่าจะต้องยังไงบ้างนะคะ แล้วก็การกรีดไพ่เรา เราว่าโอเคอยู่นะ ในส่วนของการกรีดไพ่ของเขานะคะ ทำได้ดีเลย แล้วก็ในส่วนของตัว ตัวการ์ดเองนะคะ ให้ความหมายได้ดีนะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองไปดูนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ